สวัสดีครับในเช้าวันที่สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงข้อห้าพระคำได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าศัตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกีวิสัยแต่มีฤทธิเดชมาจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้ คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและ น้อมนำความคิดทุกประการให้เข้ามาอยู่ใต้บังคับจนถึง รับฟังพระคริสต์เอเมนครับขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในบทนี้ข้าพเจ้า